โอ้โห สุดยอดมากๆเลยค่ะ วันนี้เป็นการยิงสินค้าสายเทานะคะ จริงๆไม่ใช่สายเทาหรอก แต่ว่ามันไม่ได้แตกต่างกับสายเทาเลยนะคะ เป็นการใส่คำต้องห้ามนะคะ คือบอกเลยว่า Facebook เนี่ยเขาจะมีกฎและเงื่อนไขอยู่นะคะ ห้ามลงคำว่าสินเชื่ออนุมัติง่ายผ่านเร็วนะคะ การกู้ยืมอะไรแบบนี้ไม่ได้ การรับสมัครงานไม่ได้สินค้า สิบแปด บวกก็ไม่ได้ เครื่องรางของขลังพาดพิงถึงความเชื่อก็ไม่ได้ อะไรที่พาดพิงถึงถึงโควิดเชื้อโรคก็ไม่ได้ แมสเจลแอลกอฮอล์ปืนวัดไข้อะถ้าเป็นสินค้าพวกนี้นะนะโควิดรอบแรกก็ยังอนุโลมให้กู้บัญชีผ่าน แต่ตอนนี้โดนปิดบัญชีถาวรนะคะ ฉะนั้นโค้ชบอกเลยว่าวันนี้เรามีความยินดีอย่างยิ่งเลยนะคะ เห็นไหมอนุมัติใช้งานอยู่แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ฉะนั้นเนาะไม่ว่านะคะจะเป็นวิดีโอสั้นวิดีโอยาวที่ครูออกมาพบนะคะ หลายๆคนนะคะ อย่างเมื่อสักครู่ที่ครูพูดมาก็จะเป็นความรู้ไม่มากก็น้อย หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นนะความรู้ให้กับคนใหม่ๆนะคะ ไม่มากก็น้อยบางทีมือเก่ามือคนที่ยิงโฆษณาเป็นแล้วเก่งแล้วก็ยังไม่รู้นะ ก็มีนะลูกนะเนาะโอ้นะคะ ฉะนั้นวิดีโอนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ